แสงเงินแสงทองไม่มา สุริยาไม่มี <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับ ผมพูดถึงเรื่องแสงเงินแสงทองในวันนี้ก็เพราะว่า แสงเงินแสงทองเนี่ย มันจะเกิดก่อนใช่ไหมเกิดก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เป็นที่ทราบเป็นที่เข้าใจและเกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นนะเป็นเรื่องเดียวกันทั่วทุกๆคนเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมก็เพราะมันเกิดอย่างเงี้ยมันต้องมีแสงเงินแสงทองในตอนรุ่งอรุณซะก่อนแล้ว ความสว่างหรือพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์มันถึงจะขึ้นมาให้ความสว่างแก่โลก มันก็เหมือนกันนะคนเรา ที่จะ ตามหา ขุมทรัพย์นะหรือว่าการ ทำธุรกิจอะไรต่างๆให้ประสบผลสำเร็จเจอขุมทรัพย์ของตัวเองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มันก็ต้องมีแผนที่ลายแทงนะแล้ว แผนที่ลายแทงมันคือเส้นทางที่จะเดินนะว่า เราจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไง เขาเรียกว่าการทำ แผนงานระยะสั้นระยะยาวนะแล้วเราจะทำแผนที่ตัวนี้ มา มันจะทำยังไงอ่ะ อันดับแรก ตัวสำคัญคือเราต้องตามหาครูบาอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญ professional <laughs> ใช่ไหมถ้าเราไม่เจอครูบาอาจารย์ที่ดีๆเราก็จะไม่ได้รับความรู้ซึ่ง เราก็ต้องขอให้เขาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำใช่ไหม และส่วนใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญ หรือพวกเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จมีความเชี่ยวชาญเขามักจะพูด บอกแผนที่ของเรามันไม่ครบสมบูรณ์ <laughs> สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันก็เหมือนกับที่คำโบราณที่ว่า มนต์ของพราหมณ์กับ เคล็ดลับการทำประกอบอาชีพการทำธุรกิจต่างๆมันเป็นเคล็ดลับเคล็ดลับก็คือมันไม่เปิดเผยใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เขาพูดให้คำแนะนำจึงพูดไม่หมดมันก็ต้องขยัดไว้นิดนึงถ้าเป็นมนต์ของพราหมณ์พูดหมดบอกหมดเขาบอกว่ามนต์มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าเป็นความลับในการทำมาหากินทำการประกอบอาชีพบอกหมดเขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดคนมาแข่งขันนะ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าสามัญ สำนึกสามัญธรรมดาเพราะ คนเรานั้น คนเรานั้น มันมีความ เขาเรียกว่าหวงนะมีความตระหนี่ถี่เหนียวอย่างที่ศัพท์ภาษาที่เราคุ้นหูก็คือ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นยักษ์ใช่ไหมมันเป็นยักษ์ ก็หน้าตาหำเหมิงทึงเขาเรียกว่าเป็นยักษ์ที่ดูแลขุมทรัพย์โอ้แสดงว่า จะต้องมีความ ในการที่หน้าตาดุร้ายก็แสดงว่ามันเป็นการแย่งชิงนะมันเป็นการแย่งชิง เพื่อที่จะ รักษาทรัพย์สมบัติหรือหาทรัพย์สมบัติของตนเองนะเพราะฉะนั้นในความตระหนี่ในความหวงในวิชาเพื่อที่จะไม่ให้มีใครมาแย่งชิงมันก็จะมีเพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ลายแทงมาพอสมควรแล้วมันไม่สมบูรณ์เราก็ต้องต่อเติมนะต่อเติมได้ไงมันก็ต้องมีไอเดียใหม่ๆจินตนาการใหม่ๆเข้ามาเพื่อ พัฒนาลายแทงของเราให้มัน สมบูรณ์แบบ มีความและไปถึงเป้าหมายได้นะ เพราะจินตนาการนี่สำคัญใช่ไหม ไอน์สไตน์อย่างคำของไอน์สไตน์ที่บอกว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นั่น <laughs> ไปโน่นเลย <laughs> แล้วมันก็จริงๆนะ ถ้าเราได้ความรู้มาจากครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่เราใฝ่หาที่เราต้องการ เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีการจินตนาการต่อเพื่อให้มันเกิด เป็นแผนที่สำหรับเราจริงๆนะ การจินตนาการมันก็ต้องทำให้เกิดไอเดียไอเดียบรรเจิดนะคนเราต้องมีไอเดียบรรเจิดทุกวันมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นทุกวันเขาเรียกว่าการพัฒนาแผนที่อย่างต่อเนื่อง <laughs> ใช่ไหมถ้า ของเราไม่รู้จักไม่มีการพัฒนา แผนที่ก็จะไม่สมบูรณ์ <laughs> การเดินทางก็จะลำบาก แล้ว ส่วนใหญ่แล้ว คีย์ตัวสำคัญที่เราจะทำอย่างต่อเนื่องได้บางทีมันใช้เวลานาน นะ เราจะต้องมีความสุขมีความพอใจ ในการทำแผนที่ของเราด้วย แล้วความสุขความพอใจนั้นมันมาจากไหน มันก็มาจากความรักใน สิ่งที่เราจะทำนะ และ เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายความท้อมันก็ต้องมี mindset หรือว่าวิธีการคิดกรอบวิธีคิดอย่างหนึ่งนั่นคือ คำว่า ทดลอง <laughs> คนเรานี่จึง ทดลองทำ ในทุกๆวัน และเราต้องมี mindset ว่าทุกๆวันของเราก้าวหน้าจากการทดลองหรือการทำงานเราต้องมีการทำงานที่ประสบผลสำเร็จทุกวันทุกวันทุกวันอันนี้เขาเรียกว่าต้องโลกสวย คิดแบบคิดบวกโลกสวยและคิดบวกเป็นตัวสำคัญที่ทำให้การทดลองการประดิษฐ์ประดอยแผนที่ของเรานั้น ให้มันสมบูรณ์แบบชัดเจนในที่สุด <laughs> ถ้าเรา ไม่ทดลอง ไม่มีการทดลองเลย ความก้าวหน้าก็จะไม่เกิดมันก็จะอยู่กับที่อยู่อย่างนั้นนะ นอกจากนั้นเมื่อมีการทดลองเรียบร้อยแล้ว การที่เรา จะไปเจอทำแผนที่ของเราให้สมบูรณ์เราก็ต้อง โดยเฉพาะความสุขนะคนเราต้องมีความสุขใน การทำงานหรือการที่จะหาขุมทรัพย์เพราะขุมทรัพย์ส่วนใหญ่แล้วมันเน้นที่ ความสุขนะ การที่เราจะ เจอขุมทรัพย์ของเราได้นอกจากเราจะต้อง เข้าใจถึง แสงเงินแสงทองนะแสงเงินแสงทองไม่มาคำนี้แหละสุริยาไม่มีนะ มันจึงต้องใช้ มันจึงต้องมีความเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้เป็นอย่างดีแล้วประกอบการทำแผนที่ของเราให้ชัดเจน อย่างทำอย่าง ตั้งใจอย่าเครียดใช่ไหมเพราะถ้าเครียด ความสุขมันก็จะหลุดหายถ้าความสุขหลุดหาย งานอะไรทุกอย่างถ้าไม่มีความสุขมันก็อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่ทนเดี๋ยวมันก็ต้องเลิกเป็นลิเก ลาโรง <laughs> ใช่ไหมเป็นหนังจบตอนเดี๋ยวต่อตอนใหม่ ซึ่ง การที่เราจะต่อตอนใหม่ มันทำให้ สร้างหนังเรื่องใหม่มันก็จะมีการลงทุนเขาเรียกว่าตอนจบมันจบแบบไม่สะเด็ดน้ำไม่สะใจสักทีมันก็เลยต่อตอนใหม่ไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น การ รู้จักคบบัณฑิต การรู้จัก ทดลองการทำ mindset นะที่ดีของเรานะ มันจะทำให้เรา ทำงานได้อย่างมีความสุขมีความเพียรพยายามเหมือนการใช้อิทธิบาทสี่ตามที่ศาสนาพุทธเรากล่าวไว้คือมีความรักความชอบฉันทะ วิริยะความเพียรจิตตะความเอาใจใส่และสุดท้าย ความไตร่ตรอง เอาใจใส่ไตร่ตรองอยู่ตลอดเวลาเพื่อ ค้นหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการทดลองแต่ละวันที่สำคัญที่เราทำเป็นการทดลองมันจะไม่บีบคั้นตัวเองมันไม่เกิดความเครียดและ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนทั้งเวลาและเงินทองการทดลองมันจึงต้องทำแบบระมัดระวังและใช้ทุนแบบ น้อยๆค่อยๆเดินเพื่อ ยืนเวลารักษาขุมกำลังของเราไว้ให้ดีงานของเราก็จะเจริญก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จ เหมือน แสงเงินแสงทอง และตามมาด้วยแสงสว่างดวงอาทิตย์เจิดจ้าดังที่เราต้องการไงล่ะครับ